สนับสนุนโดย True ดี แทค ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ นี่คือรายการ ที เอ็น เอ็น Startup เปิดโลก Startup เพื่อพลิกโฉมสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ติดตามอยู่กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่รายการ ที เอ็น เอ็น Startup ของเราให้ความสำคัญก็คือการนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในวงการการแพทย์และสาธารณสุข โรงพยาบาลราชวิถีคือโรงพยาบาลของประชาชน วันนี้เราไปดูกันครับว่าช่วงที่ผ่านมาโรงพยาบาลราชวิถี ยกระดับการให้บริการด้วยนวัตกรรมและชุดความคิดใหม่ๆอะไรกันบ้างครับ บุคลากรทางการแพทย์มีบทบาทสำคัญอย่างมากกับคุณภาพชีวิตคนในประเทศครับ โดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ถือว่าพวกเขาเป็นฮีโร่ตัวจริงที่ทำให้พวกเราก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้ วันนี้รายการ ที เอ็น เอ็น Startup จึงพาไปคุยกับผู้บริหารของโรงพยาบาลราชวิถี ที่ไม่เพียงใส่ใจรักษาผู้ป่วยเท่านั้น ยังคัดสรรสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารของผู้ป่วยอีกด้วย
โรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เตียงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เกือบร่วมจะ ห้าพัน คน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลพันกว่าคนเนี่ยก็ต้องทานอาหารวันละสามมื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาหารให้คนไข้พันกว่าคนในเวลาสามมื้อจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแค่ไหนนะครับ แล้วก็คนไข้ก็คือคนไข้ ถามว่าอาหารที่ทานเข้าไปนั้นควรจะต้องเป็นอาหารที่มีคุณค่า มีภาวะโภชนาการที่ดี มีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างกรณีของผักอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องไม่มีสารเคมีตกค้าง นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องทำโครงการอาหารปลอดภัยนะครับ แล้วก็วันนี้คนไข้เองนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่า คนไข้มีโรคประจำตัวเยอะขึ้นนะครับ มีโรคเบาหวานความดันในตัวเองเป็นโรคเกาต์เป็นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานอาหารที่เวลาที่ตอนป่วยอีก ก็ต้องมีการเลือกเฉพาะอะไรหลายอย่างที่ให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน เพราะนั้นก็เป็นความยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆครับ เรามีคณะกรรมการอาหารปลอดภัยนะครับในโรงพยาบาล ซึ่งก็มาจากหลายๆฝ่ายในโรงพยาบาล รวมถึงกับการที่เราก็พยายามมุ่งมั่นตามมาตรฐานสิ่งที่กระทรวงกำหนดรัฐบาลกำหนดนะครับ โดยที่เราเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเรามีการประมูลนะครับอาหารของเราเนี่ยประมูลทุกๆหกเดือนก็จะประมูลหนึ่งรอบ ตอนช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาถึงสามสิบกันยา แล้วก็หนึ่งตุลาถึงสามสิบเอ็ดมีนา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณเล็กอาจจะเคยคิดไหมว่าว่าคนไข้ ในหกเดือนเนี่ยโรงพยาบาลมีใช้ผักอยู่โอ้โห สี่สิบ กว่าชนิดนะครับ ผักอย่างผักคะน้าเนี่ยคุณเล็กคิดว่าใน หก เดือนเนี่ยโรงพยาบาลต้องใช้ประมาณกี่ร้อยกิโล
ตันหนึ่งพอไหมฮะ
โอ้ยหลายตันเลยครับ
อ่าอ่า
แล้วแม้กระทั่งผักผลไม้อื่นๆที่คนไข้ต้องทานอีกโอ้โหรวมถึงหมูไข่วันหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยใช้เป็นหลักร้อยกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อะไรหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ยุ่งยากพอควร แล้วก็โรงพยาบาล Rajavithi เป็นโรงพยาบาลที่แรกในวันนี้ที่เราตรวจสารเคมีตกค้าง สี่ กลุ่มชนิด ซึ่งโรงพยาบาลทั่วไปหรือส่วนใหญ่เนี่ยที่ตรวจกันก็ตรวจแค่ สอง กลุ่มชนิด แล้วก็เพียงแต่ว่าเราไปตกไปขอร้องขอความร่วมมือจากทางองค์การเภสัชนะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตในเรื่องของการหา สารเคมีตกค้าง สี่ ชนิด แล้วเราก็ไปทำเรื่องของการขอซื้อชุดที่เขาสั่งผลิตเนี่ยนะครับ สี่ ชนิดมาตรวจ ซึ่งตอนนี้เราตรวจอยู่แค่ สี่ ชนิดอย่างเดียว แล้วไม่ตรวจ สอง ชนิดแล้ว แต่ที่อื่นยังตรวจ สอง ชนิดอยู่ครับ ก็ตั้งแต่พวกออร์แกโนฟอสเฟต คาร์บาเมต ฟอสไฟริน อะไรพวกนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตรวจมานั่นคือกลุ่มชื่อใหญ่ๆนะครับ แต่มันหมายความว่าในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตก็จะมีอีกหลายชนิดลงไปย่อยๆๆลงไปอีก แต่หมายความว่านี่คือตรวจตรวจในส่วน subgroup ใหญ่ๆ ซึ่งก็ต้องถือว่าอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเราเองก็พยายามมองถึงในกลุ่มงาน ซึ่งการตรวจยากยากกว่า แต่เจ้าหน้าที่แรกๆเขาก็เคยบ่นว่าโอ้อาจารย์ตรวจไม่ไหวนะคะสี่ชนิดเนี่ยมันตรวจยากกว่าเดิมต้องเยอะขึ้น แต่ไปมาปุ๊บพอทำไปทำมา สองสาม เดือน เขาบอกว่า พวกหนูตกลงแล้วค่ะ ตรวจสี่ชนิดเลยสองชนิดไม่ตรวจแล้ว แล้วเขาก็ทำเป็นกลายเป็นว่าทำง่ายๆเลยก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่ามันก็เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าคนในโรงพยาบาลเราเนี่ยพอเราจากที่เราเคยบอกว่ามันทำไม่ได้ทำยาก แต่สุดท้ายพอทำไปทำมากลายเป็นว่าทำได้
เวลาเรานึกถึงอาหารโรงพยาบาลก็คืออาหารที่นอกจากหน้าตาไม่สวยแล้วก็ยังไม่อร่อยด้วย
อ๋อ
<laughs> ทำไมโรงพยาบาล Rajavithi ต้องทำอาหารทั้งคนไข้ทั้งบุคลากรกินมันต้องอร่อยด้วย
ก็อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า กระทรวงนะครับ หรือผู้ใหญ่ในกระทรวงหลายๆคนนะครับ ก็จะขอมาทานข้าวที่โรงพยาบาล Rajavithi เวลาเราจัดงานประชุม เพราะบอกว่าโรงพยาบาล Rajavithi ทำอาหารอร่อย อันนี้มันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นดั้งเดิมมาแต่ไหนแต่ไรเราเปิดมา เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ก็ต้องถือว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าเรามีทางกลุ่มงานโภชนศาสตร์ที่เขาเอาใจใส่ แล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆ มีสูตรอาหารของเขา เพราะว่าผมเคยบอกว่าโอ้โหเราเนี่ยนะทำอาหารเนี่ยมีแม่ครัวหลายคนในการทำอาหารที่จะต้องเสิร์ฟไปคนไข้พันกว่าคนเนี่ยแยกตามตึกต่างๆหม้อหุงข้าวหม้อใหญ่มโหฬารเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำอาหารแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องหาวิธีการ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความใส่ใจ
จากช่วงโควิด สิบเก้า สถานพยาบาลและเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ต่างก็ปรับใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งปรับกระบวนการการทำงานให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น เหมือนอย่างโครงการแท็กซี่ด้วยใจ บริการรับส่งผู้ป่วยยากไร้จากโรงพยาบาล Rajavithi ที่ช่วยให้คนไข้ประหยัดค่าเดินทาง และมอบโอกาสให้กับพี่ๆแท็กซี่ได้ช่วยเหลือคน โดยที่โรงพยาบาลมอบค่าตอบแทนสูงสุดให้กับพี่ๆเหล่านี้ถึงวันละ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ เราเจอโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ท้าทายอย่างมากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ โรงพยาบาล Rajavithi มีทั้งนวัตกรรม มีการปรับปรุงกระบวนการ หรือมี solution อะไรใหม่ๆ บ้างที่เพิ่มเข้ามา
ครับก็ต้องถือว่าโรงพยาบาล Rajavithi เราเนี่ยนะครับเราเนื่องจากว่าเรามีหมอครบทุกสาขา มีหน่วยงานทำงาน มีคนทำงาน มีคนไข้หลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราก็พัฒนาอยู่ด้วยเรื่อยๆ คือเรื่องนวัตกรรมนะครับ อย่างถ้าอย่างกรณีที่เรียกว่านวัตกรรมที่เราทำมาในตอนช่วงโควิด เราก็ต้องยอมรับว่าในช่วงโควิดนะครับ คนไข้โควิดทุกรายในตอนช่วง สาม ปีแรก บอกว่าคนไข้โควิดจะต้องอยู่ในโรงพยาบาล ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกที่เราเข้ามาที่ Rajavithi เจอเนี่ยเพราะเคสที่สองของประเทศก็โดนมา Rajavithi เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าทาง Rajavithi เนี่ยเรามีชื่อในเรื่องของการเป็นศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาล Rajavithi ที่เป็นจุดเริ่มต้นของนเรนทรทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงจุดนี้มาเนี่ยพอคนไข้โควิดบอกว่าต้องมาในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นคนไข้โควิดที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆแต่ต้องมาโรงพยาบาลก็ต้องเอารถพยาบาลไปรับ ผมก็ต้องส่งรถศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาล Rajavithi ไปรับ แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนไข้โควิดเนี่ยบางคนเขาไม่ได้เป็นหนัก เขาเพราะเราแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียว เพราะฉะนั้นกลุ่มสีแดงสีเหลืองเนี่ยโอเคเราส่งรถพยาบาลไปรับไม่มีปัญหา แต่คนไข้สีเขียวที่เดินได้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กขึ้นเนี่ยเราจะส่งรถพยาบาลไปรับเจ้าหน้าที่เรามีไม่พอหรอกครับ แล้วมันเยอะมหาศาลเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ผมก็เลยคิดเรื่องแท็กซี่โควิด แล้วก็ได้เจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกว่ามีความชำนาญในเรื่องของการดูแล Grab แท็กซี่ของเก่ามาช่วยในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ก็มาช่วยในเรื่องของการจัดการรถ เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันคนไข้แท็กซี่ที่โควิดที่เราไปรับเนี่ยนะครับ เราส่งคนไข้ไปดูโควิด รอบๆกรุงเทพมหานครและรวมถึงปริมณฑลเป็นร้อยกว่าโรงพยาบาลนะครับที่คนไข้สีเขียวส่งไปให้เขา คนไข้ทั้งรวมถึงคนไข้ที่ต้องไปตรวจที่ตอนในตอนนั้นเนี่ยที่เขารู้ว่าเอ๊ะฉันจะเป็นโควิดไหมฉันต้องมาตรวจห้องแลบไหมเพราะนั้นโรงพยาบาล Rajavithi เราก็มีเทคนิคการแพทย์เราก็มีกระบวนการตรวจเพราะนั้นเราก็ต้องกระบวนการเชื่อมโยงกัน ว่าทำอย่างไร ให้คนไข้ที่ต้องการการตรวจคนไข้โควิดนั้นเนี่ยก็สามารถมาโดยรถแท็กซี่เนี่ยได้เหมือนกัน แต่เป็นคนไข้เนื่องจากว่าโรงพยาบาล Rajavithi เราคนไข้เป็นคนไข้ที่เรียกว่าไม่ค่อยอาจจะไม่มีฐานะที่อาจจะไม่ดีนัก แต่ว่าเขาจำเป็นต้องรับการรับการรับการรักษา ซึ่งผมก็คิดว่าพวกคุณหมอพยาบาลเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าอืม คุณต้องมาโรงพยาบาลนะ คุณต้องมารักษานะ แต่คนไข้บอกว่ามาไม่ได้ เพราะว่า บอกว่าต้องมาทุกวันหรืออาทิตย์หนึ่งต้องมาสามครั้ง เช่นคนไข้พวกที่ต้องฟอกเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาหนึ่งครั้งบางครั้งบางคนเนี่ยนะครับบ้านอยู่ก็ตั้งไกล การที่เขาจะมาโรงพยาบาลอาทิตย์ละสามครั้ง หรือต้องมาฉายแสงมะเร็งทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นการก็เป็นเรื่องยาก ถามว่าโรงพยาบาลจะให้นอนโรงพยาบาลไหมก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีเตียงนะครับคนไข้พวกนี้ก็ต้องกลับไปบ้านแล้วก็มาใหม่วันรุ่งขึ้น มาใหม่วันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตรงกลุ่มนี้จะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นบางทีคุณหมอพยาบาลที่เห็นก็ รู้สึกบอกให้มา เอ๊ะทำไมมาไม่ได้ นะ เพราะนั้นก็รู้สึกว่าเออเราก็เลยมาคิดว่าทำโครงการแท็กซี่ด้วยใจ นะครับในการที่จะช่วยให้เวลาที่คุณหมอพยาบาลที่เห็นคนไข้ที่เขาจำเป็นจะต้องรักษา แล้วก็มาลำบาก
จริงๆแล้วตอนนี้เรามีสำรองไว้ทั้งหมด สาม คันค่ะที่อยู่ในโครงการเรานะคะค่ะก็ตอนนี้รถ หนึ่ง คันนะคะเราจะกำหนดวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบหก เที่ยวต่อ หนึ่ง วันนะคะเราก็ดูตามเวลางานตารางงานเพื่อหมุนเปลี่ยนนะคะในการรับผู้ป่วยเข้าและรับออกค่ะตอนนี้เราทำอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเช่นปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็นครนายกสิ่งที่เขาได้ตอบแทนจากโรงพยาบาลคือทางเราอะค่ะก็ช่วยเหลือค่ะในการในการให้ค่าใช้จ่ายในในเบื้องต้นนะคะก็คือเป็นค่าเช่ารถค่าแก๊สค่าน้ำมันนะคะ ที่พี่ๆเขาพออยู่ได้อะค่ะก็คือช่วยกันเราจะทำงานกันก็คือเราจะดูงานกันตลอดเวลาผ่านทางไลน์กลุ่มก็เราจะมีการส่งงานกันค่ะว่ารับผู้ป่วยเคสนี้อะค่ะตอนนี้ส่งผู้ป่วยแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจุดหมายแล้วผู้ป่วยก็คือถึงโดยปลอดภัยถึงโรงพยาบาลโดยปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะก็คือจบในหนึ่งเคสต่อหนึ่งวัน
ก็จะมีการเอ่อเหมือนประเมินเบื้องต้นนะคะจากทางพยาบาลแล้วก็คุณหมอค่ะที่ปกติก็คือเขาจะรักษากันอยู่แล้วก็จะติดต่อมาทางโครงการนะคะตัวอย่างเคสนะคะของที่ทางที่ทางโครงการของเรานะคะพบเจอก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งอะค่ะระยะสุดท้ายที่ทำการรักษามาแล้วสิบเดือนนะคะแล้วก็เขาก็คือไม่สามารถทำงานได้แล้วก็คุณแม่ค่ะที่ดูแลเขาเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานนะคะเพื่อมาดูแลรักษาผู้ป่วยทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยขาดรายได้ในตรงนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าการที่มีโครงการของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพลังแล้วก็กำลังใจให้เขาในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บในท่ามกลางมรสุมของเขาอะค่ะ
นอกจากโครงการแท็กซี่ด้วยใจแล้ว ทางโรงพยาบาลก็ยังมีโครงการพัฒนาอีกมาก ซึ่งสะท้อนความตั้งใจของทั้งผู้บริหาร บุคลากรทุกคน ที่ต้องการดูแลบ้านหลังนี้ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป
ผมก็ยังพูดอยู่เสมอนะว่าโรงพยาบาล Rajavithi เนี่ยโชคดีนะ เรามีหมอที่เรียกได้ว่าเขาไม่ไปทำโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ มีอยู่เยอะอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็บอกทุกคนนะครับ ว่าวันนี้ทุกคนเราอยู่ในบ้าน บ้านโรงพยาบาล Rajavithi นะ ขอให้พวกเราคิดว่านี่คือเป็นบ้านหลังที่สองของชีวิตเรา แต่ถ้าวันนี้เราทำให้โรงพยาบาล Rajavithi เนี่ยมีคุณภาพไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจว่าเออจะต้องมีใครรู้จักหรือไม่รู้จักทำให้คุณภาพมันดีไปเรื่อยๆ ยืนอยู่มาตรฐานแบบนี้ใครไปใครมาทุกคนก็ได้รับสิ่งที่ดีอยู่ ผมว่านี่เป็นความท้าทายที่ถ้าเราทำได้ คนทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็น่าจะมีความสุข
เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับที่ผู้บริหารของโรงพยาบาลให้ความสำคัญกับการนำกระบวนการและวิธีใหม่ๆมาบริหารจัดการการบริการครับ ไปพักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาดูนวัตกรรมของโรงพยาบาลราชวิถีกันครับว่าทั้งอาหารที่เหมาะกับโรคที่เป็นรวมถึงแอปพลิเคชันที่ใช้ในโรงพยาบาลมีอะไรกันบ้างช่วงหน้าครับ ยุคนี้นะครับอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลเพื่อที่จะหาบริการหา solution รวมถึงสินค้าที่เฉพาะเจาะจงเหมาะกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ป่วยในโรงพยาบาลครับ รายการ ที เอ็น เอ็น Startup ของเรายังอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีกันต่อนะครับไปดูว่าอาหารที่ผลิตขึ้นมาเฉพาะโรคโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่เปราะบางโรคมะเร็งและโรคร้ายอื่นๆรวมถึงแอปพลิเคชันที่ใช้สื่อสารกันในโรงพยาบาลมีอะไรกันบ้างครับ ช่วงนี้เรามาดูกันต่อสำหรับความมุ่งมั่นในการพัฒนาความเป็นเลิศด้านการบริการของโรงพยาบาลราชวิถีครับเขาก็นำระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบสารสนเทศมาปรับใช้อย่างเช่นข้อมูลด้านสุขภาพระบบยาห้องปฏิบัติการและบุคลากรไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่นักโภชนาการในโรงพยาบาลจะต้องให้โภชนาการบำบัดที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเพราะว่าสารอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ครับ ช่วงนี้เราจะพาไปคุยกับทีมของนักโภชนาการชำนาญการของโรงพยาบาลราชวิถีกันครับสำหรับแนวคิดเรื่องอาหารเฉพาะโรคเป็นอย่างไรไปฟังกัน
อาหารเฉพาะโรคนี่ก็ความหมายของมันก็คือเป็นอาหารที่ ผลิตขึ้นเพื่อที่จะ ทำเพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมให้ผู้ป่วยเนี่ยอาการดีขึ้นนะคะโดยในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เราก็จะเน้นไปที่โรคทาง โรคไม่ติดต่อโรคโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอะค่ะที่มันเกิดขึ้นมากหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ที่เราเคยได้ยินกันนะเนาะอย่างเช่นพวกเบาหวานหรือว่าโรคไตความดันโลหิตสูงหรือว่าหัวใจและหลอดเลือดอะไรต่างๆมากมายนะคะทีนี้ที่เราต้องทำอาหารเฉพาะโรคเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ต้องพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมอาหารเฉพาะโรคเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย อาการของโรคโรคเรื้อรังต่างๆเหล่านี้เป็นโรคร่วมหลายโรค ก็อย่างเช่นคือผู้ป่วยหนึ่งท่านเนี่ยจะมีโรคร่วมหลายๆโรคนึกออกไหมคะคือหลายๆโรครวมกันทีนี้อาการแล้วก็แนวทางรักษาเนี่ย
ครับ
มันก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยที่เราเนี่ย จะต้องแก้ปัญหานี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงก็คือเราต้องพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมอาหารเฉพาะโรคขึ้นมานะคะโดยจากเดิมเนี่ยที่เราเคยเสิร์ฟเป็นเป็น เหมือนเหมือนกันทุกๆคนนึกออกไหมคะเป็น standard เหมือนเหมือนกัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ทุกๆคนได้ทานเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็พัฒนามาเป็น จัดที่เป็นเฉพาะโรคแล้วก็เฉพาะรายคือให้มันตรงมากยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองโรคอย่างโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ
นอกจากนักโภชนาการที่คอยควบคุมดูแลและกำกับอาหารสำหรับผู้ป่วยแล้วครับ การประเมินการรับประทานอาหารของผู้ป่วยว่าเป็นไปตามที่กำหนดหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำ ทางโรงพยาบาลจึงได้พัฒนาโปรแกรม Smart Ward ขึ้นมา เพื่อให้การทำงานของแพทย์พยาบาล นักโภชนาการทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น
จริงๆ คือเรามีการทำแอปพลิเคชันเรื่องของการคัดกรองประเมินโภชนาการผู้ป่วย แล้วก็แอปพลิเคชันเรื่องของการทำ smart ward หรือการประเมินฐานอาหารคนไข้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการชงอาหารทางการแพทย์ เราเรียกว่าแอปพลิเคชัน Scoop Kit นะคะที่ที่มาก็คือ Rajavithi เราอะค่ะ เรามีการรับคนไข้ หลากหลายนะคะ หลากหลายโรคแล้วก็เรื่องของภาวะทุพโภชนาการของคนไข้เนี่ยมันมีความสำคัญที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับโรคของคนไข้ด้วย เราจะพบว่าจากการศึกษาค่ะ ถ้าคนไข้มีทุพโภชนาการ การรักษาเนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยติดเชื้อง่าย มีส่วนที่ทำให้นอนโรงพยาบาลนานขึ้น ค่าใช้จ่ายมากขึ้น ทีนี้การประเมินโภชนาการของคนไข้ค่ะ ถ้าเรามีแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำให้เราทำให้เราทำงานสะดวกขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ detect คนไข้หรือว่าคัดกรองคนไข้กลุ่มพวกนี้เข้าสู่ระบบการรักษาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้จำนวนมากขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลงนะคะ
การใช้เทคโนโลยีในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งเราเอาเทคโนโลยีตรงนี้ค่ะ มาเป็นการติดตามหลังจากให้ intervention คนไข้ไปอะค่ะ โปรแกรมนี้ก็เลยเอามาใช้ในการติดตามการรับประทานอาหารของผู้ป่วย ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะ คือนักโภชของเราอะค่ะ จะต้องมีการเก็บถาดอาหารผู้ป่วยมาทำแคลอรี่เขา ซึ่งอัตรากำลังของเราก็ทราบกันดีอยู่ว่ามันมันน้อยนะคะ เราก็เลยมีการใช้วิธีการเอาโปรแกรมอะค่ะเข้ามาดูแลผู้ป่วย โดยให้ผู้ปฏิบัติงานก็คือเจ้าหน้าที่ประจำวอร์ดนะคะ เป็นคนทำให้ก็จะเป็นพี่พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลรวมถึงพี่แม่บ้านค่ะ
ค่ะอย่างภาพที่เราเห็นนี่คือถาดอาหาร
ใช่ค่ะ ถาดอาหารจำลองค่ะจากค่ะ
ค่ะ แล้วเราเก็บข้อมูลยังไงดูยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอิงตัวโปรแกรมนะคะ จากการที่มีการจัดเสิร์ฟตามมาตรฐานอาหารโรงพยาบาลนะคะ โดยเราก็จะแบ่งเป็นอาหารธรรมดาอาหารอ่อน แล้วก็อาหารเสริมทางการแพทย์
ข้อมูลที่ได้เอาไปทำอะไรต่อ
ค่ะแล้วก็จะมีการ record ทุกมื้อแล้วก็ทุกวันจนกว่าคนไข้จะ discharge นะคะ ข้อมูลตรงนี้เรามาทำอะไรก็คือ หนึ่ง หลังจากให้ intervention ไปแล้วค่ะ สมัยก่อนถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนไข้คนนี้ทานได้เท่าไหร่ เราต้องไปถามพี่พยาบาลที่วอร์ด คนไข้คนนี้ทานได้กี่ช้อนกี่คำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้คือเป็นจำนวนช้อน หรือครึ่งถาดหรือหมดถาดใช่ไหมคะ แต่ในการที่เราจะรู้ว่าครึ่งถาดนั้นเขากินอะไรเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นการทำโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าในสัดส่วนในมื้อนั้นที่กินครึ่งถาดเนี่ยได้มาจากส่วนไหน ได้พลังงานเพียงพอไหมและโปรตีนเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาข้อมูลมา analyze ค่ะว่าคนไข้เนี่ยอยู่พลังงานที่ได้รับเนี่ยเพียงพอต่อร่างกายหรือไม่นะคะ ถ้ามีแนวโน้มว่าไม่พอแพทย์เข้าเดินมาที่วอร์ดเห็นจอทีวี เราแสดงข้อมูลให้ตลอดนะคะ แพทย์อยากดูเคสนี้ว่าทานได้เท่าไหร่ แนวโน้มเทรนในการดื่มทานอาหารของผู้ป่วยก็จะแสดงขึ้นมานะคะ แสดงขึ้นมาหมอเห็นแล้วคนไข้ไม่พอแนวโน้มหน้าแดงทุกวันเลย หรือกราฟพลังงานมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แพทย์ก็จะมีการปรับออเดอร์นะคะ เข้าไปถามคนไข้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ถ้าสมมติเป็นแค่ว่าผู้สูงอายุไม่มีฟันทานไม่พอ เราก็จะปรับออเดอร์อาหารให้กับตรงกับคนไข้
นอกจากนี้ครับ โรงพยาบาล Rajavithi ยังมีโปรแกรม Scoop Kit ซึ่งเป็นโปรแกรมคำนวณปริมาณอาหารและอาหารเสริมที่จำเป็น โดยให้ข้อมูลและช่วยคำนวณปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย ตรงกับความเห็นของแพทย์ สามารถใช้งานง่ายเพื่อติดตามและประเมินสารอาหารว่าผู้ป่วยได้รับครบถ้วนหรือเปล่า
ผู้ป่วยอะค่ะพอกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะจะชงนมหรืออาหารทางการแพทย์เนี่ยไม่ถูกต้องตามที่บริษัทแนะนำมาหรือว่าปริมาณคุณภาพเนี่ยไม่เท่ากับที่คุณหมอต้องการนะคะคือแอปเนี้ยค่ะบางทีอ่ะหมอสั่งคนไข้ทาน สี่ร้อยซีซี คนไข้ชง สี่ร้อยซีซี ค่ะแต่ว่าคนไข้ชงอาจจะชงแค่สามช้อนทั้งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอคือตามที่บริษัทแนะนำมาเนี่ยถ้าคุณอยากได้พลังงานเท่านี้ สี่ร้อยซีซี เนี่ยคุณต้องชงถึงหกช้อนอันนี้ทำให้คนไข้อะค่ะที่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปปุ๊บรับประทานสามช้อนหมายความว่าคนไข้รับประทานพลังงานไม่พอครึ่งหนึ่งที่ขาดไปถูกต้องไหมคะมันทำให้คนไข้เนี่ยมีอาจจะเกิดภาวะโภชนาการที่เอ่อเกิดภาวะทุพโภชนาการได้ค่ะ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิครับหน้าตามันเป็นยังไง
อ่า พอกดเข้ามาเริ่มต้นนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าข้างในเนี้ยค่ะจะมีผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดหลายสูตรเลยนะคะจะมีทุกสูตรเลยนะคะที่มีอยู่ขายอยู่ในประเทศไทยนะคะรวมทั้งถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะคะต้องการตัวอย่างหรือว่าไอเดียในการทำโรงพยาบาล Rajavithi เรานะคะก็จะมีสำหรับคนไข้แต่ละเฉพาะโรคนะคะเบาหวานคนไข้มะเร็งความดันหรือคนไข้ล้างไตเป็นหลักสูตรต้นแบบนะคะซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะในนี้ก็จะมีการแนะนำว่าแต่ละสูตรอะค่ะจะมีใช้ส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมติคุณทำตามสูตรนี้ปุ๊บคุณจะได้พลังงานเท่าไหร่และโปรตีนที่ได้ได้แต่ละวันเท่าไหร่
ทีมนักโภชนาการของที่นี่ก็จะร่วมกันประเมินภาวะทุพโภชนาการที่เกิดขึ้นทั้งก่อนและหลังการเข้ารับการรักษา โดยมีการคัดกรองการประเมิน การรักษาติดตามภาวะโภชนาการผ่านแอปพลิเคชัน Scoop Kit นี่แหละครับ และช่วยลดระยะเวลาในการดูแลผู้ป่วยแต่ละรายได้ ซึ่งกระบวนการของโรงพยาบาลราชวิถีนี้ก็สอดคล้องกับแผนการปฏิบัติราชการกรมการแพทย์ การบริการทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลของประชาชน ที่บุคลากรของเขาเห็นว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองที่จะทำอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะบริการรับใช้ประชาชนให้มีสุขภาวะที่ดีครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งคุณหมอนักโภชนาการพยาบาลและทุกองค์ประกอบของโรงพยาบาลราชวิถีตั้งใจทำเพื่อผู้ป่วยมากขนาดนี้ครับ นี่คือรายการ ที เอ็น เอ็น Startup ของเราในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไปด้วยข่าวจากต่างประเทศที่น่าสนใจขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเราครับแล้วเจอกันได้ใหม่วันอาทิตย์หน้า เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์สวัสดีครับ
นี่คือเครื่องบินไฟฟ้ารุ่น เอส วัน ของบริษัทโดโรนีผู้ผลิตอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่ง หรือ eVTOL อากาศยานส่วนบุคคลในสหรัฐอเมริกากำลังทำการทดสอบการบิน โดย eVTOL รุ่น เอส วัน ของโรโนดีบินไกลสุดไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อรอบการชาร์จ บินด้วยความเร็วทำการบินจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยระบบใบพัด สองชั้น รวมทั้งหมด แปด ใบพัด รองรับคนขับและผู้โดยสารรวม สอง คน โดยตัวอากาศยานจะมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ทั้งนี้จากเป้าหมายการพัฒนา ตอนนี้ทางบริษัทอยู่ระหว่างการสร้างต้นแบบและทดสอบ โดยการทดสอบที่สำเร็จไปแล้วนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโรโนดี้ขึ้นบินทดสอบด้วยตนเอง ในคลิปการทดสอบของบริษัทพบว่าตัวเครื่องสามารถขึ้นลง บิน ทรงตัวและทำการเปลี่ยนองศาบินได้อย่างราบรื่น ทางนี้คาดการราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านบาท แต่ถึงอย่างไรก็ยังไม่มีการเปิดเผยราคาหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ